สวนกมลทิพย์ที่ตำบลน้ำอ่างอำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะสำหรับวันนี้ก็ได้นำโดรนมาฉีดพ่น อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ที่สวนฝรั่งกับสวนกระท่อมนะคะ แล้วก็แปลงนาข้าวหลังจากที่น้ำท่วม คราวที่แล้วที่เราได้ฉีดไป ยอดก็ แตกยอดขึ้นพุ่งขึ้นหลังจากน้ำท่วมไปและน้ำลดไปค่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ ฉีดพ่น อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อย่างเดียว แล้วก็ใส่ ดิน ดินคอกผสม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของเราที่เราผลิตเองเนี่ยค่ะ ผลที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ น้องกำลังแตกตัวก็คืออันนี้ใบร่วงหมดเลย อันนี้เขาแตกออกมาใหม่ แล้วก็อันนี้ก็แตกยอดได้ดีค่ะ นี่เริ่มเริ่มเริ่มจะมีดอก อันนี้นะคะ หลังจากที่น้ำท่วมไป ไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง กับ ดินสมบูรณ์ผสม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของเราแค่นั้นเองสอง สองอย่างเนี้ยค่ะ น้องก็แตกตัวได้ดี เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ คราวที่แล้วที่น้ำท่วมมันก็จะโทรมหน่อย แต่คราวนี้เขาก็เริ่มแตกได้ค่ะ ฉีดพ่นแค่ อาร์ ดี อย่างเดียว
อายุมันกี่วันมันทำไมออกดอกต้นยังเล็กเอง
อันไหนคะ
ต้นเนี้ย
อันนี้เหรอคะ อันนี้สุยมี่ อันนี้เป็นของสุยมี่ค่ะ สุยมี่นี่น่าจะได้สองกับสามเดือนแล้วค่ะพี่
แล้วอายุมัน
หลังจากที่น้ำท่วมใช่ค่ะ อายุของสุยมี่นะคะ
ออกดอกแล้วนะ
ใช่ค่ะ ออกดอกละ ออกดอกใหม่ หลังจากที่น้ำท่วมนะ อันนี้คือมัน
อืม
อันนี้คือมัน มันออกมาใหม่ค่ะพี่ เนี่ย ตรงเนี้ย
อืมอืมอืม
คือมันโปร่งมาใหม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันแตกยอด มันพุ่ง เนี่ยค่ะพี่ หลายดอกเลย นี่ขนาดว่าต้นยังเล็กพริกขี้หนูอยู่นะคะ
อืม
หลังจากน้ำท่วมก็ได้ขนาดนี้ เริ่มจะเนี่ยพี่ ข้างล่างก็มีค่ะ เริ่ม เริ่มจะออกดอก ก็นี่ อันนี้ฟื้นฟูหลังน้ำท่วม ฉีดพ่น อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ใช้โดรนทุก สิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนค่ะ บางทีถ้าโดรนไม่ได้มาก็จะใช้คนฉีดพ่น แต่ก็ไม่เคยขาดระยะการฉีดพ่นค่ะ
กี่วันกี่วัน
เอ่อ ของหนูส่วนมากหนูจะเน้นเป็นเจ็ดวันค่ะ
อ๋อ
ทุกเจ็ดวัน ห้าร้อย อ่า ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร เนี่ยค่ะ เขากำลังแตะ เนี่ย ก็คือปล่อยให้เขาเซตตัวเองก่อน เนี่ยค่ะ คือต้นโทรมมาก โทรมแล้วก็ใบเนี่ย เนี่ยค่ะ ข้างล่างพุ่งมาก ก็ต้นนี้นี่ก็กำลังแตกค่ะ
อืมรอดมาได้แล้วน้ำท่วมมิดหลักเลยว่า
อ่า มิดนี่เลยค่ะพี่ ไม่เห็นหลักเลย
อืม
ก็ยังรอดมาได้
แต่ ท่วมไม่นานมั้งกี่วัน
โอ้ เจ็ดถึงแปดวันเลยเหมือนกันนะคะ นานๆค่ะ แล้วก็ขังอยู่อีก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ปล่อยเขาเดี๋ยวเขาก็ร่วงแล้วเดี๋ยวใบใหม่ก็เกิดขึ้นมาเอง
น้ำ น้ำลดน้ำแห้งก็อาดีพ่นเลย
เอ่อ น้ำเริ่มแห้งก็ใช้อาดีฉีดพ่นเลยเหมือนกัน เริ่มเริ่มแห้งนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าแห้งดีนะคะ ฟื้นฟูเหมือนกัน
อืม
เนี่ยค่ะพี่ พุ่งมาก เนี่ยค่ะ
พรุ่งนี้ เหมือนจะแตกพุ่มแล้วนะ
ใช่ค่ะ เนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ย เยอะมากเลยอันนี้ นี่
มีดอกแล้ว
มีดอกแล้วค่ะ เริ่มออกดอก ออกเยอะเลยค่ะต้นนี้
อย่างนี้ปล่อยไว้ให้มีลูกวะ
ไม่ได้ค่ะ ยังไม่ปล่อยไม่ได้ ยังต้นยังไม่แข็งแรงมากพอ ต้อง ต้องให้ได้ อ่า ห้าถึงหกเดือนก่อน
ไหน
เนี่ยค่ะพี่ คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ฉีดพ่นอาดีปกติธรรมดา แล้วก็กระท่อมพุ่งมาก
อืม
ไม่ได้มาดูเป็นอาทิตย์เหมือนกันพอดีติดงาน ยุ่งยุ่งงาน เนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็เนี่ย อันนี้นี่คือใบเก่าที่มัน
ใช่ใช่
ตั้งแต่น้ำท่วม
ใบเก่าก็กำลังจะหลุดแล้ว
ใช่ค่ะ เขาก็หลุดของเขาเอง นี่กระท่อมพี่ เนี่ยค่ะ สวยเริ่มแตกพุ่มแล้วค่ะ หลังจากน้ำท่วม
กระท่อมก็มิดเลยใช่ป่ะ
มิดเลยค่ะ มิดเลย มิดเลยคือน้ำท่วมจากฝั่ง
แตกใบอ่อนขึ้นมาแล้ว
อ่า ใช่ค่ะ น้ำท่วมจากฝั่งนู้นมาเลย เจ็ดถึงแปดวันนะคะ ตรงเนี้ย แต่กระท่อมพุ่งมากสวยมาก อันนี้คือเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ได้ใช้สารเคมี ใบก็จะอย่างนี้ เราก็ ก็คือไม่ได้ใช้เลย ข้างหลังชัดเจน ลำต้นแข็งแรง อันนี้ อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วค่ะพี่ แตกขึ้นไป กระท่อมเริ่มสวย ฝรั่งเริ่ม เริ่มจะออกดอก อันนี้กระท่อมค่ะพี่ แตกยอด เริ่มจะเป็นพุ่มสวยละ
พันอะไรเนี่ยแบบนี้ก้านแดง
อันนี้ก้านแดงค่ะ ก้านแดง
อ๋อดูตรงไหนมาก้านมันจะแดง
ดูจากข้างหลังค่ะ สีแดง
โอ้โห เนี่ย
ดูจากข้างหลัง นี่ลำต้น เอ่อ ลำต้นเริ่มแข็งแรงแล้วค่ะ อันนี้ก็พุ่งขึ้น
รอดหมดแล้วมั้งเนี่ย
รอดหมดค่ะ ไม่มีตายเช็คแล้ว <laughs> ใช่ค่ะ
อีกแล้ว
แต่ แต่ต้องรอให้เขาเซ็ตตัวก่อน แล้วก็ฉีด อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ทุกเจ็ดวัน ในปริมาณแค่ ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ทุกเจ็ดวันค่ะ ตอนนี้ซื้อถังมาฉีดเองละ บางทีคนงานไม่มีเราก็ฉีดเองใส่ถังผสม ใช้สายยาง
ต้องฉีดตามกำหนดทุกระยะระยะไปเรื่อยๆ
อ่าใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะให้ให้ใช่ค่ะ
นะ
ต้องบำรุงให้ ให้ ให้เขาทุกระยะเหมือนกันทุกเจ็ดวัน คือจะไม่ทิ้งค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลย
ใช้ถังสะพาย
ไม่สะพายค่ะ เป็นถังนะคะ ถัง ถังร้อยลิตรค่ะ
อ๋อ
ถังร้อยลิตร แล้วก็ผสมน้ำเลยค่ะ แล้วก็ใช้สายยาง แล้วก็ใช้ตัวฉีด มันก็
อ๋อสองร้อยลิตร
ใช่ค่ะ ถังร้อยลิตร มันก็จะได้ปริมาณที่เราก็ ก็คือมันง่าย เพราะว่าเราบางทีเราหาคนฉีดไม่ได้เราฉีดเอง ก็ฉีดเอง
อ๋อ
ก็ซื้อถังร้อยลิตรมาแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ฉีด ใช้ไอ้ตัวอัดอะค่ะ ก็ฉีด แต่จะใช้สายยางตัวยาวกว่าหน่อยนิดนึงเนี่ยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็อยากให้ลองใช้ดู อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ทุกเจ็ดวันผสมน้ำ ห้าซีซี ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แค่นั้นเองค่ะ ฝาใน
ครับ ใช้กับพืชอย่างอื่นอะไรได้บ้าง
ใช้กับพืชอย่างอื่นก็ได้ค่ะ นาข้าว มันสำปะหลัง ไร่อ้อย อะไรได้หมดเลยค่ะ
ผักสวนครัวทุเรียนมะม่วงได้หมดเลยใช่ไหม
ผักสวนครัวใช้ได้ไฮโดรโปนิก อะไร อ่า ไฮโดรโปนิกก็ใช้ได้ค่ะ
ที่ ที่ที่มีใบสีเขียวว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ยิ่งถ้าใช้ อ่า ผสมกับดินสมบูรณ์ ยิ่งอย่างนี้เลยค่ะ
ดินสมบูรณ์คือ
ดินสมบูรณ์คือก็เหมือนดินไส้เดือน แต่ว่าเราเอา มันเป็นสูตรของเราที่เราผสม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ใส่ลงไป ลูกค้าที่เขาติดต่อซื้อดินสมบูรณ์ไปแล้วเขาก็ติดต่อกลับเข้ามาซื้อใหม่อีกครั้งเหมือนกัน เพราะเขาบอกว่าผักเขาสวย เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะพามาดูดินสมบูรณ์กันนะคะ ว่าเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าพบกันใหม่ เดี๋ยวพาไปดีไปดูดินสมบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นโดยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี